บอสหญิงโพสต์แรง ถ้าไม่ชอบก็นั่งก้มกัด Tad ตัวเองที่บ้านสิคะ โดยบอสหญิงได้แชร์โพสต์ของชาวเน็ตท่านหนึ่งที่วิจารณ์เธอไว้แบบนี้ค่ะ หมอลำจรจัด วงเล็บสัญจร นักร้องได้เปิดรับบริจาคเพื่อจะได้เอาเงินมาซื้ออาหารการกินให้ทีมงานจะมาเยี่ยมบ้าน วงเล็บบอสไม่อยากเสียเงินเลี้ยงลูกน้อง จึงได้คิดไปเยี่ยมบ้านเฮ็ดพอให้มันแล้วๆ เพื่อเอาลูกน้องไว้ บอกให้เขาลาออก ไม่รับงานหน้าฝน แต่ไปแบบนี้ฝนว่าตกติ แต่ก็เห็นตกทุกรอบ สรุปบ่มีคนจ้าง ยี่สิบหกทับหกหกเจ็ด บ้านจิก คูเมือง บุรีรัมย์ บ้านยายหมี ใกล้ๆแต่บอกไปเบิง สาธุ ฝนตกแหงๆแน่เด้อ คือกันอยู่ หินเหล็กไฟ แต่บอกไปเบิ่งดอกขี้เกียจ ใกล้บ้านคือกันค่ะ สิเอาขี้ตมไปโยนใส่อยู่ เห็นหมอลำหมีรับบริจาค ซื้ออาหารอยู่จ้า แม่นรบกวนชาวบ้านคักเนาะ มีแต่เขาจะแจกชาวบ้าน มีให้ชาวบ้านมาบริจาค แม่นอยู่ ฝนตกใส่แหงๆแน่ เมื่อบอสหญิงเห็นข้อความนี้จึงปี๊ดแตก และบอกว่าไม่ชอบก็นั่งกัด Tad ตัวเองไปค่ะ ซึ่งเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันสนั่นเลยค่ะ อาทิเช่น บ่อยากเห็นเพจกระเด้งดีดี ยิ่งเลื่อนผ่านยิ่งเจอ คุณเป็นคนสาธารณะ มีทั้งเด็กเยาวชนมาเบิ่ง ควรจะรู้นะครับ ว่าควรใช้คำเว้าแบบไหน ลูกก็มีแล้ว ตอนนี้เริ่มบ่ปลื้มแล้วนะ มือมิกเคยทำไหมครับ หมู่ว่าเขาลองทบทวนเจ้าของแน่ เคยผิดพลาดอีหยัง เคยด่าคนบ่ เคยเว้าบ่ม่วนบ่ พวกบ่มักเขาคือเห็นข่าวคราวเขาน้อ บ่มักก็อย่าอ่านโพสต์เขาติล่ะ ที่พวกเจ้าเห็นโพสต์เขา แสดงว่าเจ้าสนใจเขา ติดตามเขาติ สติค่ะสาว ข่าวอื่นๆ น่าสนใจมีไหม ไม่มีใครยอมให้คนมาว่าฝ่ายเดียวดอกเด้อจ้า ขอคำสุภาพของคำว่าแตกค่ะ สู้ๆค่ะแพรวพราว โอ้ยเนาะ มีแต่คำดีๆ ต้องพูดขนาดนั้น ของตัวเองก็มี คำพูดสอได้หลายอย่าง สิ่งที่มองไม่เห็น เพิ่นก็ดูอยู่เด้อ เราเราไปสนใจเพิ่นเฮ็ดหยัง แพรวพราวบ่ได้หาเงินให้ซุมเฮาใช้ กูอยากเป็นแพรวพราวเว้ย บ่มักเลื่อนผ่านจ้า บ่ไปเบิ่งเพิ่นก็บ่รู้นำจ้า เพราะคนไปเบิ่งเพิ่นก็บ่รู้จักคือกัน เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ถ้า เอฟ ซี ไม่จบก็คงต้องตามนั้น คำพูดนางแต่ละคำที่พ่นออกมาแสดงให้เห็นว่าแกกำลังทุกข์หนัก เมื่อไหร่นางคนนี้จะดับสักที แล้วแต่สิพากันเว้าเด้อจ้า สิเบิ่งทุกอย่างที่เด้งมาให้อ่านค่ะ แปลว่าเรายังมีลมหายใจอยู่เนาะ ม่วนๆค่ะน้องแพรวพราวคนเก่ง และคณะหมอลำ ทั้ง เอฟ ซี ทุกท่าน ปะ มาฟ้อนหน้าฮ้านกันค่ะ แต่ละคำแสดงตัวตนได้ชัดเจน แม่นความเราได้เนาะ เราก็อยู่ของเรา มีแต่คนอื่นยากนำแมะ เข้ามาอ่านคอมเมนต์ซื่อๆจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า แรง เริ่มแล้ว เป็นคนที่บ่ยอมคน เป็นที่แพ้บ่เป็น และเป็นคนที่คิดว่าตัวเองบ่เคยผิด แฮชแท็ก เว้าให้ป้าข้างบ้าน พวกเม้นด่าเขาก็ปานเจ้าของดีหลาย พอเขาว่าคืนทำเป็นรับบ่ได้ เขาก็คนคือกัน มีติจะยอมให้ด่าฝ่ายเดียว พอเขาฟ้อง อย่าให้เห็นกราบสวยๆเด้อ ก่อนจะมาเม้นด่าเขา เอาเวลาไปทำให้ชีวิตตัวเองดีกว่าเขาก่อน บางเม้นมันก็เกินไป นี่ไม่ใช่ติ่งแตกใครทั้งนั้น ด่ามาด่ากลับนะจ๊ะ หมอลำซิ่ง จะมาผู้ดีหยัง คนบ้านๆ คอยมักเจ้า แพรวพราว พวกชังเจ้าก็ให้มันเหลือใจตายเลย ให้แพรวพราวลองทำให้ดูก่อน ถ้าก้มลงกัดแตดตัวเองได้ ก็จะทำตามค่ะ ตามนั้นเนาะ แฟร์ๆใส่กัน ขนาดซังเขายังตามมาเบิ่งเขา ซังเขาก็บอกจ้า จังสิบ่ได้เห็นเขา เมื่อยนำเนาะแต่ละคน อย่าไปเมื่อยกับชีวิตเขา หันหาชีวิตตัวเองก็พอแล้ว หรือว่าชีวิตตัวเองไม่ดี เลยอิจฉาเขา สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่ออันใดน้อ ปากแบบนี้ล่ะ ถึงได้นั่งทับจุดๆๆอยู่บ้าน เจ็บบ่น้อ ผู้เคยกัดอยู่ในปานใดก็งัดออกมาเว้าน้อ ตะเหลือโตนแตด เพิ่นอยู่ดอก ย่านแตดเพิ่นแหว่ง แม่นความเพิ่นเว้า ชอบใครก็ตามไปเม้นเอา บ่มักก็เลื่อนผ่าน พอเขาด่าจะฟ้อง ก็ว่าเขาอีก อย่ามาด่ากูเด้อ กูบ่แม่นติ่งใคร กูเม้นตามความรู้สึก อย่าไปให้ค่าพวกสัมภเวสี ปล่อยมัน ปล่อยผ่าน เก่งแต่ปาก เจอหน้าจริงๆ จะกล้าด่า กล้าเอาขี้ตมมาตึกใส่คือมันพิมพ์บ่ เอาจริงๆเด้อ วงพอพอ น่าจะลองสงบ นิ่งๆกับคอมเมนต์บ้าง น่าจะคิดเด้อว่าส่วนใหญ่ คนที่มาคอมเมนต์ เพราะเขารักเธอ เขาผิดหวังที่เธอผิด แล้วยังผิดอีก แสดงด้านลบๆโต้ตอบ ถ้ายอมรับผิดอย่างจริงใจ ทุกคนก็พร้อมให้อภัยเสมออีหลีเด้ บ่มีไผเขาจะซังคนที่เขาฮักได้ตลอดดอก เขารอเธอคิดใหม่ทำใหม่ เพราะเธอคือคนสาธารณะ ผิดก็คือผิด มันจะหาทางผิดให้เป็นถูกไปบ่ได้ เอาเชือกนะให้มัน พวกไปด่าเขา บ่มักแต่ไปเสือกเรื่องของเขา พวกคนดีใหญ่ ปากนางจะพาดับ ไอ้พวกที่ว่าเขาแรง ลองให้คนมาด่าดูก่อน กูสิยิ้มโง่ๆ ให้เขายืนด่าฝ่ายเดียวไหม ทุกคนก็มีหัวใจ ศิลปินก็คน มันคงจะสุดๆ จึงต้องด่ากลับบ้าง กะแม่นความลาว ก็ไปเว้าให้เพิ่นก่อนเนาะ ยามใดก็เว้าแต่คำเก่าๆ คนเฮาความอดทนมันมีขีดจำกัด ถ้าบ่เว้าเพิ่นก็แฮ่งได้ใจ แรงมาก็แรงกลับ ตอบแบบนี้โลด ให้มันสุดคำเดียว แค้นๆไปโลด ลามกคัก เพิ่นนี่ ข้อยกดติดตามพอพอ ลาวก็เด้งมา แต่ผู้ข้อยบ่กดติดตาม ก็บ่เด้งมา คือดีแท้ว้า ปลาหมอมีปากแล้ว ชอบพ่นผุด ตายไม่หยุดผุดพ้นธาร เพราะโลกอยากอาหาร ปากทะยาน ฮุบเบ็ดเขา เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ คนเราผิดพลาดได้ แม้จะผิดพลาดซ้ำ ก็ให้อภัยกันไปครับ สู้ๆ แสดงว่าเคยก้มกัด Tad เจ้าของคือว่าแนวนั้น ความสามารถอีกด้านบ่นี่ แขวนแพรวพราว ให้คนเม้นด่าบ่หลาบเนาะ พอเขาฟ้องกลับ อย่าเอ็ดเจเวอยู่เด้อ สม ยามว่าเขาสนุกปาก เวลาเขาสวนกลับ รับให้ได้ค่ะ พลังบวก เพิ่นกัดบ่ละครับ บางทีนะ เอาจริงๆนะ บางคนก็ด่าเขาเกิน รู้ว่าตัวเองไม่ชอบเขา แต่เม้นด่าเขาทุกคลิป ทั้งที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนำเขา ก็สมควรแล้ว พอเขาด่ากลับ เสือกโกรธเขาอีก งง ไม่คิดใจเขาใจเราเลย สมควร อันนี้ไม่ต้องมาดราม่านะ เห็นคอมเมนต์มาแต่ละเม้นต์ บางทีมันก็แรงจริงๆ หยาบคายเนาะ จักสิเว้าหยังคำหยาบปานนั้น ตอนเปิดตัวเพลง หอยใจบั้งไฟแสน ความปังดูเหมือนจะตีคู่มากับวง สาวน้อย พอเกิดเรื่องฉาว วงอื่นๆเขาล้ำหน้าไปกันหมดแล้ว ที่เหลือก็เรื่องดราม่าล้วนๆ จมมาเป็นปีละ หยาบคาย กัดบ่ถึง ก็หาพลังบวกมากัดให้ อันนี้ก็สอย